เอง
ฟันธงได้เลยว่าปรับใหญ่
ใหญ่เลยฮะ
ปรับใหญ่แน่ๆเพราะการปรับใหญ่เนี่ยแปลว่าปรับมากกว่าหนึ่งกระทรวง
และแล้วช่วยหรือว่าการฮะ
ทั้งช่วยและว่าการ
มากกว่าหนึ่งแน่ๆ
มากกว่าหนึ่งนะเออ
ถ้าถ้าพูดแบบนี้มันจะมีสลับเก้าอี้ไหม
ผมเชื่อว่ามากกว่าห้าที่
จากสามสิบห้าบรรทัดนี่ก็เยอะแล้วนะ
ตอนนี้สามสิบสี่
อ่าใช่ยังยังไม่ครบเพราะมีมีมีสองท่านที่ไม่ได้เข้าไปเนี่ยนะฮะ
ยังไม่ครบนะ อ่ะ ก็มาดูเคราะห์กันดูว่าทำไมเขาต้องปรับใหญ่
เออ ครับ
นะครับปรับใหญ่อันแรกเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยบริหารมาเกินหกเดือนแล้วนะเดือนนี้เจ็ดเดือนแล้วนะถ้าจะปรับเดือน
ใช่เกินครึ่งปีไปแล้วใช่ฮะ
เมษายนเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะแปดเดือน
อ่าเพราะว่าตั้งแต่สิงหาคมนะฮะ
นะ เรานับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกันยายน
อ๋อตอนที่เข้ารับ
ตอนที่นายกแถลงนโยบาย
แถลงเข้ารับวันชุดแรกครั้งแรก
วันแรกวันแรกที่นายกอ่านคำแถลงจบ
ครับ
ถือว่าการทำงานของรัฐบาลสมบูรณ์
เต็มที่แล้วนะฮะ
นะต่อให้ฝ่ายค้านอภิปรายนโยบายต่างๆเนี่ยแต่เวลาเริ่มต้นเนี่ยก็นับตรงนั้นนะ
อ่านับวันแถลงนโยบายนะครับ
ครับ นั่นก็คือว่าพอแปดเดือนอพอครบเจ็ด หกเดือนหรือแปดเดือนแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนผู้เล่นบ้าง
ครับ
ไปปรับปรุงบ้างเพราะว่า
โอ้
หลายคนเนี่ยต้องหาตัวตัวไหนที่ยอมรับนะครับ
ฮะ ครับ
อันที่สองก็คือว่า ไปโฟกัสไอ้ไอ้ผลงานเนี่ยไม่โดดเด่นนะ
ตอนนี้ผมไปถามคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคอการเมืองจ๋าๆพอถามไปบางกระทรวงพี่ช้างเขาตอบไม่ได้ว่าใครเป็นรัฐมนตรี
ครับ อืม ครับ อ่าก็ไปมีหลายคนที่ที่ผมใช้คำว่ารัฐมนตรีโลกลืม
ครับ สปอตไลท์ไม่ตก
รัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีช่วยเกษตรมีกี่คน
สองท่าน
จำชื่อได้กี่คน
จำได้สองท่านแต่บางท่านก็งงว่าเอ๊ะปกติเห็นสปอตไลท์ลงรัฐมนตรีว่าการนี่ตอนนี้ท่านว่าการก็อยู่
ครับ
ไปเชียงใหม่เมื่อปลายสัปดาห์เนี่ย
อ่า
ชัดเจนอยู่ท่านหนึ่งนะฮะ
อ่า อ่าคุณชัยยาออกข่าวอยู่
ฮะ
หมูเถื่อน
ครับแล้วก็คุณอนุชา
แต่อีกคนนึง จำชื่อได้นะผมยังจำชื่อไม่ได้เลย
ยังไงล่ะ
เห็นข่าวปะ
<laughs> ผมจำได้ตอนเขาไปร้องเพลงกันช่วงปีใหม่ไงสามท่าน
อ่า อ่ะ แล้วรัฐมนตรีต่างประเทศมีกี่คน
เออรัฐมนตรีถ้าว่าการท่านหนึ่งรัฐมนตรีช่วยเอ๊ยยังไงนะ
<laughs> นะ
<laughs> อ่ะอย่างเงี้ยฮะ
มันมีหลายคนที่เป็นรัฐมนตรีที่โลกลืม
ครับ
นะต้องบอกว่าผลงานไม่ปรากฏ
ครับ
แล้วก็ไม่เด่นแล้วก็ทำงานเนี่ยจนกระทั่งแบบว่าตอนนี้ มีข่าวว่าหลายคนจะโดนปรับนะปรับออกด้วยแล้วหลายคนต้องถูกปรับกระทรวง
ฮะ ครับอ่ะก็
นะครับต้องบอกงั้นนะครับ
มีอีกฮะ
อันที่สามเนี่ยหลังจากคุณทักษิณพักโทษเนี่ยจะมีส่วนในการให้คำปรึกษาการปรับใหญ่ก็จะเกิดขึ้นเพราะคนที่ไม่ได้เนี่ย
ครับนะฮะ
จะวิ่งหาใคร
ก็ไม่แน่ใจแต่
คราวที่แล้วอ่ะ
ฮะ
ตั้งครม.คราวที่แล้วอ่ะที่ไม่ได้เนี่ย
กับ มันก็ต้องมีไปคุยผมเห็นแต่ตอนนี้ผมพูดได้แค่ว่าที่เชียงใหม่คึกคักมาก
อ่ะ คือความต้องการเนี่ยนะตำแหน่งมันมีตำแหน่งเก้าอี้อ่ะเรียกว่าเก้าอี้กันมีสามสิบหก
ครับ ฮะ
คนต้องการเป็นร้อย
ถูกฮะก็
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใครเล่นการเมืองก็อยากเป็นรัฐมนตรีสักครั้งในชีวิต
เวลาดิวอ่ะหัวหน้าพรรคหรือแกนนำพรรคเวลาดิว
ครับ
อ่ะรอก่อนนะรอบนี้ให้คนนี้ก่อนนะ
ฮะ ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่า
อ่ามีรอบหน้า
ครับ
ว่ารอบหน้าเนี่ยเพื่อที่จะปรามปรามให้เกิดความขัดแย้งกัน
ฮะ
นะก็เขาเรียกว่าในทางรัฐศาสตร์เนี่ยต้องบริหารจัดการทรัพยากรที่มีคุณค่า
ครับเออ
ให้เท่าเทียม
ก็ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นทีนี้มันของของของเดิมผมก็จะก็ยังขาด
ครับ ขาดอีกสอง
ฮะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีการเสนอชื่อคุณไผ่ลิก
ครับ
จากพลังประชารัฐและติดและก็คุณพิชิตชื่นบาน
พลังประชารัฐ คุณพิชิตฮะ
และก็มีข้อครหาว่าติดคุณสมบัติ
ตอนมีข่าวอยู่มีข่าวอยู่นะฮะ
ก็เลยจะมีปัญหาอยู่นะ
สองเก้าอี้ก็ยังขาดและยังไม่รวมวนไปวนมามันออกเข้าใจพี่ช้างว่ามันน่าจะห้าขึ้นน่ะ
อ่า อืม อาจจะ แล้ว อ่าและอาจจะสลับเก้าอี้ด้วย
ครับ
นะในพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งก็ต้องติดตามดูนะครับ
ฮะ เออ
รัฐบาลก็เองก็ยัง วางคนไม่ตรงกับงาน
ครับ
นะตอนนี้ละสัมกันหมด
ครับ
นะเพราะว่าไปโฟกัสกระทรวงที่เขาบอกว่ามีโอกาสนะผมไม่ได้บอกว่าต้องโดนปรับแน่ๆ
ฮะ
สำนักนายกล่ะ
อุ้ยอันนี้เขาบอกถ้าพูดเยอะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเกียร์ว่างกันนะ
บังเอิญสำนักนายกมีคนเดียวนะกระทรวงสาธารณสุขอันนี้เรดาร์ผมไม่ได้บอกถูกปรับนะ
ฮะ ฮะ
มีการพูดกัน
มาพูดคุยกัน
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ฮะนี่เบอร์ใหญ่เลยนะ
อา อาจจะปรับแล้วเอาทายาทมาแทนก็ได้นะ
โอ้โห ฮะเออไม่แน่ครับ
อ่า นะครับ กระทรวงอะไรอีกและ
มีแรงงานอาจจะสลับกับวัฒนธรรมไหม
อ่า อ่า
ภูมิใจไทยฮะจะยังไง
อ่าขอคืนกระทรวงศึกษาเขาว่างั้นนะกระทรวงพลังกระทรวงพลังงานแต่รู้สึกว่าตอนนี้กระทรวงพลังงานนิ่งแล้ว
ครับ กระทรวงใหญ่เหมือนกัน ครับ
ยังไม่ปรับ
น่าจะโอเค
หัวหน้าพรรคอ่ะ
ฮะมันจะได้เหรอกลาโหมนี่สิฮะ
นะครับอ่า อ่ากำลังผมมีเสียงบ่นว่าบิ๊กทินไปเป็นครูดีไหม
เออแต่แต่วันก่อนท่านสุทินเองก็บอกตอนนี้ก็เป็นกำลังใจในการทำงานนักข่าวก็ถามสวนกลับเลย
อ่า อืม
กำลังใจนี่กระทรวงเดิมไหมครับเออ
อ่า กระทรวงการคลังอันนี้กระทรวงเนี้ย
โอ้ อันนี้นายกควบนะพี่ช้าง
นายกอ่ะไม่อยากอยู่แล้วกระทรวงคลังตอนนี้มีข่าวว่านายกหาคนมาแทน
อ้าว ฮะ ครับ
นะคนนั้นก็คือคุณพิชัยชุณหวชิระ
ครับนี่ก็
นะรู้จักใช่ไหม
อ่ารู้จักแล้วก็เห็นบอกว่า
ตอนนี้เป็นประธานตลาดหลักทรัพย์
เล็งๆกันมานานแต่แกเพิ่งจะนั่งประธานตลาดได้แป๊บเดียวเองนะ
อ่า ก็เห็นผลงานไง
ไม่กี่อ๋อผลงานดีสปอตไลท์ลงนะฮะ
นี่ก็เลยจะเอาไปนะนะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะมีการปรับรัฐมนตรีช่วยด้วย
ครับ
ว่าการกระทรวงคลังคุณหนิมจุลพันธ์เนี่ย
ฮะ
อาจจะไปขึ้นชั้นว่าการ
อ๋อเพราะว่าแกก็รับผิดชอบเยอะนะดิจิตอลวอลลงวอลเล็ตนี่ก็ตอบแกตอบหมดนะ
ครับ ขึ้นชั้นว่า ขึ้นชั้นว่าการเพื่อเปิดทางให้คุณเผ่าภูมิ
ฮะ
ซึ่งเป็นเลขานุการ
อันนี้เป็น มือเศรษฐกิจอยู่ที่เพื่อไทยด้วย
ครับคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลซึ่งปัจจุบันเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเลขาคุณเศรษฐานี่แหละ
ครับ ฮะ
นะ
ก็จะขึ้นมาอ๋อ
ก็ก็จะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยนะ แล้วก็คุณจุลพันธ์เนี่ยอาจตอนนี้มีข่าวนะ
ครับ
อาจจะถูกโยกไปประจำสำนักนายกหรือท่องเที่ยว
อ่า
อันนี้มีข่าวว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับก็
ขณะที่กระทรวงท่องเที่ยวที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะต้องไปอยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรม
โอ้นี่มัน
คุณสุดาวรรณ
มันดูวน
อ่ะและกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
อาจจะมาท่องเที่ยวหรือ ถ้ากรณีแลกโควต้ากับกระทรวงแรงงานเพราะเพื่อไทยก็มีนโยบาย
ครับ ก็อยากได้เขาอยากได้ค่าจ้างขั้นต่ำค่าแรงขั้นต่ำนะฮะแต่
ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณเสริมศักดิ์เป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ครับ
ถ้าอยู่ที่กระทรวงแรงงานเหมาะไหม
ฮะก็อาจจะไม่ค่อยกับกับประสบการณ์เท่าไหร่
ก็ถ้าอยู่กระทรวงแรงงานนะเหมาะ
ฮะเออ
เพราะว่าเป็นอยู่กระทรวงมหาดไทยมาก่อน
อ๋อ
คือคุณอ๋องต้องเข้าใจท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นกรมแรงงานอยู่ในกระทรวงมหาดไทย
อ่ะใช่ใช่ใช่มหาดไทยอ่า
นะ ทีนี้เนี่ยถ้า เพื่อไทยจะเอาโควต้าของกระทรวงแรงงานแล้วจะไปแลกวัฒนธรรมเนี่ยคุณพิพัฒน์ยอมไหม
ครับ อืมแต่แต่แต่ถามท่านผู้ชมดีกว่า
อ่าไม่ยอมแต่ถ้าบอกว่าคุณพิพัฒน์กลับไปที่เดิมกระทรวงท่องเที่ยว
วัฒนธรรมกับแรงงานจะยอมไหมล่ะ ฮะ ครับ
คุณพิพัฒน์เอาไหม
น่าจะโอเคเพราะแกบอกแกอยากสารงานเก่าของแกด้วยนะฮะ
อ่า ถูกต้องนะครับ
ทีนี้พี่ช้างก่อนไปต่อผมถามนิดนึงได้ไหมพอไปดูนะ
ครับ
กระทรวงศึกษาอย่างเงี้ยนี่กระทรวง
ครับ
Triple A นะ
อ่ะ
มหาดไทยเนี่ย Triple A นะ
อืม
จะไปย้ายเขาจริงเหรอแล้วมันไปอยู่พรรคเดียวเลยนะ
ก็ มามาไทยเนี่ยว่าการคงไม่เปลี่ยน
ฮะ
อาจจะมีการเปลี่ยนช่วยว่าการ
อ๋อ
ชื่อนั้นมาแรงแล้วก็ไปโผล่ที่เชียงใหม่รับคุณทักษิณเลย
ครับ อ่ะก็ไปดูแล้วกัน
คือคุณเกรียง
ฮะ
กันตินัน
คุณเกรียงก็ช่วยมหาดไทยนะฮะ
อ่าแล้วแกเงียบๆไปนะแต่ไปโผล่ที่เชียงใหม่รับคุณทักษิณเลย
ฮะ อ๋ออันนี้ผมเห็นวันก่อน
เห็นไหม
คุณพงเพชรก็ไปนะแต่ก็ไปไปดูเรื่องเอกสารสิทธิ์ที่ดิน
นะ ก็ อ่าก็คนคนเวลาไม่มั่นใจก็ต้องไปหานายใหญ่
นะฮะก็ไปผลเชียงใหม่เหมือนกัน <laughs> ครับ
ก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
ฮะอ่ะ
กระทรวงที่น่าจับตานะที่บอกเคยบอกว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
ตอนนี้ มีนะมีว่า น่าถ้าไม่ใช่บิ๊กป๊อต
บิ๊กป๊อตพลตำรวจเอกพัชรวาท
พัชรวาท ก็น่าจะเป็นลูกสาว
อ๋อเออเห็นแต่มีคนบอกลูกสาวท่านก็ไปช่วยงานในกระทรวงอยู่นี่พี่ช้าง
ตอนนี้อยู่
เออบอกไปช่วยอยู่นะฮะ
นะ นะก็ก็มีชื่อนี้นะ
ครับ
และอาจจะมีรัฐมนตรีประจำสำนัก นายกเพิ่มหนึ่งคน
ครับ
นะเพราะว่าเดิมจะให้คุณพิชิต
อ่ะที่บอกอาจจะเป็นท่านจุลพันธ์ไปช่วยหรือเปล่า
อา อาอาจจะ คุณจุลพันธ์อาจจะไปแทนคุณพงเพชร
โอ้
แต่อาจจะมีเพิ่มหนึ่งคนเป็นมือกฎหมาย
ฮะ
ก็คือคุณชูศักดิ์สิรินินอาจารย์ชูศักดิ์นะ
ครับ อ๋อก็เป็นกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับขณะที่ของพรรค พลังประชารัฐที่ขาดอีกหนึ่งเนี่ย
ครับ
คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
คือตอนแรกเป็นชื่อคุณไผ่ลิกแต่เหมือนตอนนั้นมีข่าวเรื่องประเด็นคุณสมบัตินะฮะแกก็
อ่า ครับตอนนี้มีแคนดิเดตอยู่ด้วยกันสามคนก็บอกว่ามีคุณอนันต์ผลอำนวยคุณปริญญาเลิกลายนะ
ครับ ครับ
และคุณอรรถกรศิริสิริรัตยากร
ฮะ
นะนายกล่ะนายกนายกเนี่ยแบบที่คุณอ๋องบอกนะนายกบอกตลอดเวลาถามถึงครม.เนี่ยการปรับครม.นายกยังไม่มีปรับยังไม่ปรับ
ทีนี้ ท่าน เออ เดี๋ยวปรับผมปรับเองนะฮะเป็นอำนาจท่านอยู่แล้วนะฮะ
อ่า อ่า นายกออกบอกว่าไงอีกครับ
ครับบอกว่าจะพูดทำไมเรื่องปรับคือตอนนั้นแกก็เหมือน
อืม ยังอยู่ต่างประเทศ
นี่นะฮะบอกว่าจะพูดทำไมคือรัฐมนตรีก็ทำงานอยู่
อืม
พูดไปบางท่านหน่อย
ครับ
บางท่านไม่สบายใจ
ครับ
เวลาปรับเดี๋ยวพวกท่านตอนนั้นพูดกับสื่อบอกพวกท่านก็สร้างมันเองแหละ
อืม
แล้วเดี๋ยวท่านนายกจะเป็นคนทูลเกล้าถวายเอง
ครับ นายก น้อย
ฮะ
นะนะไม่ใช่เลขานะ
ผม ผมเรียกท่านรองกองเพราะทุกอย่างมันไปกองอยู่ที่ท่านตามที่สื่อให้ฉายาจริงๆครับ
อ่า คือ รักษาการนายกนานอ่ะ เพราะว่านายกไปต่างประเทศตั้งสิบสี่วันนะ
บ่อยนะฮะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่ายังไม่ได้ยินข่าวเลยเรื่องการปรับครม.
ฮะ เนี่ยแล้วสื่อเอามาจากไหนพี่ช้าง
จริงเหรอ จริงเหรอ คนอย่างคุณภูมิธรรมมือการเมืองระดับอ๋องอ่าระดับอ๋องนี่แหละ
ฮะ ระดับ
ของเพื่อไทยเนี่ย
เทพเลยล่ะนะ
จะไม่ได้ยิน
เออแต่ไม่รู้ฮะ
แต่ คุณภูมิธรรมก็บอกว่ามีปรับแน่ๆ
ครับอ่าก็บอกว่ามันใช่ว่าจะเกิดไม่ได้
อ่า
แต่เวลาไงเวลามันเหมาะหรือเปล่าแล้วตอนแรกเหมือนท่านไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดนะจนรอบนี้ที่ท่านพูดก็บอกเอ้ยเมษายนมั้งแต่ยังไงปรับแน่ฮะอ่า
อ่า ครับ ครับ อ่าขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยคุณสุทินคลังแสงบอกว่าเรื่องอำนาจของนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับอ่าท่าน
ไม่ได้คิดไม่รู้และไม่วิเคราะห์
ฮะ
อ่า
อีกอีกท่านหนึ่ง
<laughs> วิเคราะห์ไม่ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าต้องไปอยู่ที่ไหน
เป็น แต่ท่านบอกมันมีกำลังใจ
อ่า
อีกท่านหนึ่งผมชอบมากพี่ช้างเพราะว่าถามพี่นี่ถามพี่เออแต่ไม่ได้อยู่เพื่อไทยด้วยนะฮะ
ครับ อ่า อ่าแล้วยังไง
เอ่อผู้กองธรรมนัสครับ
ครับ
คือนักข่าวไปถามเอ๊ะมีข่าวปรับคณะรัฐมนตรีนะและกระทรวงเกษตรก็จะปรับ
อืม ครับ
ท่านผู้กองแต่ผู้กองปกติจะตอบแนวนี้คือเอาไม่ทราบเลยอ่ะเป็นเรื่องนายกใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แล้วก็บอกเอ๊ะมีข่าวว่าจะถูกปลดหรือเปล่าท่านก็บอกแล้วแต่ท่านนายกผมไม่ได้ข่าวแต่ผมจำได้มีวันหนึ่งที่ผู้กองบอกโอ๊ยถ้าจะเรื่องการปรับครม.นี่ถามพี่นี่เออ
อืม ถามพี่ คือนอกจากไม่ปลดนะ
ฮะ
ไม่ไม่เปลี่ยนร้อยเอกธรรมนัสแล้วนะ
ไม่ไม่เปลี่ยนว่าการ
ไม่เปลี่ยนว่าการอาจจะมีเปลี่ยนช่วย
ครับ อ่า
และ คุณอ๋องผมบอกว่าอาจจะใหญ่ขึ้นด้วย
ฮะ เดี๋ยวนะ
อ่า
รัฐมนตรีที่ใหญ่ขึ้นในทางการเมืองมีแค่สองเก้าอี้
ครับ
รองนายกกับนายกรัฐมนตรีแต่ผมก็ไม่รู้นะเออ
อ่า อ้าวถ้าถ้าเกิดอ้าววิเคราะห์อย่างนี้
ฮะ
ที่เป็นเหตุเป็นผลไม่ใช่เดี๋ยวผมว่าหาว่าผมใบ้แล้วก็นั่นนะไม่ไม่มีผลถ้าเกิดปรับ คุณเก๋ลูกคุณ
กระทรวงทรัพย์ไปอย่างนั้นถ้าบิ๊กป๊อตไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว
พัชรวาทเนี่ยเป็น อ่า อ่าไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคุณเก๋เพชรพัชราเนี่ยเพชราเนี่ยจะมาเป็นรองนายกได้ยังไง
เนี่ยเมื่อกี้ผมจะถามพี่ช้างเฮ้ยจะเป็นไปได้เหรอพรรคเดียวมีรองนายกสองท่านอ๋อถ้าเขาไปปรับแล้ว
ถูกต้อง
ถ้าเกิดสมมติบิ๊กป๊อตไม่อยู่ก็รองนายกก็อาจจะไม่ได้นั่งพอไม่ได้นั่งปุ๊บพอเป็นลูกสาวจะนั่งรองนายกมันก็จะแปลกๆอีกหรือเปล่าอ๋อ
เอ่ออาวุโสไม่ได้พรรษาไม่ได้
เออเออ
บารมียังไม่ได้
อ่ะถ้าพี่ช้างพูดแบบนี้ผมเชื่อว่าคอการเมืองก็เริ่มรู้สึกเออมันมีเหตุผล
อ่าแต่อันนั้นคือการปรับครม.โผล่ออกมาข่าวล่ำข่าวลือจริงๆข่าวที่แบบว่าแกนนำเขาน่ะพูด
ครับ
นะเราก็มากรองคนนั้นคิดว่าได้ข่าวมาคนนี้เป็นคนนี้เป็นแต่มีปรับแน่ๆที่ไม่ที่
ฮะ
แต่ใครจะเป็นอันไหนยังไม่แน่นะแต่ที่แน่ๆเกิดแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ ครับ
นั่นก็คือ อดีตนายกทักษิณ
โอ้โห
ไปเชียงใหม่และไปครั้งนี้เป็นการพูดกับสื่อพูดกับมวลชนครั้งแรกหลังจากกลับมาและได้รับการพักโทษนะ
ครับ ใช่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 
ไปเชียงใหม่แล้วบอกว่ารู้สึกสบายใจ
โอ้ คือเนี่ยคนที่อายุแบบท่านนะท่านก็พูดนะบอกโหเนี่ยมันเป็นความสุขนี่อยู่ที่บ้าน
อ่ะ ใช่
happiness is at home เลยนะฮะเออ
อ่า ไปบอกสบายใจมากแล้วก็
ใช่ครับ
นักข่าวก็พยายามคือนักข่าวก็รู้ว่าคุณทักษิณคงไม่ตอบไม่ตอบเรื่องการเมืองแน่
ครับ
ก็เลย ทำยังไงคุณทักษิณพูดก่อน
ฮะ
ก็เลยก็ต้องไปบอกไปถามเรื่องสุขภาพ
เออสุขภาพเป็นยังไงอาหารอร่อยไหมเจอครอบครัวแบบนี้ฮะ
อ่าแล้วมีความสุขดีไหมอะไรเงี้ยนะ และนี่คือคำให้สัมภาษณ์ครั้งแรกของคุณทักษิณชินวัตรหลังพักโทษออกมาไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ความสุขมันอยู่ที่เรื่องของ ครอบครัว
ให้สัมภาษณ์เนียนเลยนะ
เออ
เนียนเลยนะ
ทำภาษาเหนือในเจ้า
อ๋อโอเค
มามาเหนือ
เออมันไม่ใช่
ถือว่าใช้ภาษาเดียวกันงี้
เออ
ไอ้
เนียนมาก
ดูทำไมเหนือเหนือดูเป็นเพี้ยนนะพี่ต่ายนะ
คน คนทุกคนเนี่ยนะคุณน้องว่าคือ ถ้าทำวางตัวเข้าใจโลกดีเนี่ย happiness is at home
เจ้า ส่งตั้งแต่ตะวาแล้วที่
ที่
ค่ะ
ที่อื่นมันอาจจะเป็นสิ่งสมมุติ
เจ้า
แต่ว่าสิ่งที่แน่นอนคือ happiness is at home
ตั้งแต่ตะวาแล้วที่ท่านทักษิณขึ้นมาเนี่ยมาถึง
พี่ช้างท่านผู้ชมช่วงท้ายแล้วผมถามนิดนึงแต่จริงๆนะคนสนใจอดีตนายกทักษิณเยอะก็เรียกว่าผมใช้ว่าศรัทธาล้นหลามล่ะ
อืม ก็เขาเป็นศูนย์กลางทางการเมือง
ครับ
อันนี้ข้อเท็จจริง
ฮะแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะถามพี่ช้างนี่ก็คือหลายคนไม่ได้ดูที่ท่านนายกนะแต่ดูว่าใครไปกับท่านนายกบ้าง
ครับ อ๋อ